ผมคงไม่รบกวนเวลาสมาชิกทุกท่านมากนะครับเพราะอันที่จริงแล้ว วันนี้เองผมคงไม่จำเป็นต้องมาอภิปรายถึงเรื่องคุณสมบัติ ของคุณพิธา รวมถึงนโยบายของ พรรคก้าวไกลในรัฐสภาแห่งนี้ เพราะผมถือว่า ประชาชน ทั้งประเทศ รวมถึงสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน เราต่างก็ได้ใช้วิจารณญาณของตัวเอง พิจารณาและลงมติ หนึ่งคนหนึ่งเสียง เท่าเทียมกัน ผ่านการเลือกตั้ง ไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเมื่อผลปรากฏว่า พรรคก้าวไกลซึ่งได้เสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ชนะการเลือกตั้ง แล้วสามารถรวบรวมเสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎรได้ทั้งสิ้น สามร้อยสิบสอง เสียงจากพรรคการเมือง แปด พรรคได้แล้ว คุณพิธาก็ควรจะได้ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีตามครรลองปกติ ของระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา เรื่องมันก็ควรจะเรียบง่าย ตรงไปตรงมาแบบนี้ไม่ใช่หรือครับ แต่ท่านประธานครับ บรรยากาศที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราตลอดสองเดือนที่ผ่านมา จนกระทั่งถึงวันนี้ กลับทำให้เกิดคำถาม ดังๆในใจของพี่น้องประชาชนจำนวนนับล้านล้านคน ที่กำลังเฝ้าดูจับตาการประชุมรัฐสภาอยู่วันนี้ด้วย เกิดคำถามในใจของเขาว่า หากนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ไม่เป็นไปตามผลการเลือกตั้ง แล้วเราจะมีการเลือกตั้ง ไปทำไม ตกลงอำนาจอธิปไตยของประเทศนี้ เป็นของปวงชนชาวไทย ตามที่ปรากฏบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญ จริงๆหรือไม่ หรือเป็นของใครกันแน่ และ ยังมีคำถาม คำโตๆว่าตกลง ประชาชน อยู่ตรงไหน ประชาชนอยู่ตรงไหน ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุข ของเรา ท่านประธานครับ คำถามในใจของพี่น้องประชาชนเหล่านี้ มันสะท้อนอะไร และมีนัยยะ สำคัญอย่างไร กับสังคมบ้านเมืองของเรา อันที่จริงคำถามในใจของประชาชนทำนองนี้นะครับ ไม่ใช่จะเพิ่งเกิด แต่มันเป็นคำถาม ที่ดังขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ตลอดเกือบสองทศวรรษ ที่ผ่านมา เราผ่านอะไรมาบ้างครับ ผ่านการเลือกตั้ง มาแล้วห้าครั้ง ผ่านการรัฐประหารสองครั้ง ผ่านการพยายามที่จะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับถาวรหลังรัฐประหารสองฉบับ ผ่านแม้กระทั่งการพยายามจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร หนึ่งครั้ง ผ่านการยุบพรรคการเมือง ยุบแล้วยุบอีก ผ่านการชุมนุมของประชาชน ฝ่ายต่างๆและการประทะกันบนท้องถนน นับไม่ถ้วน มีผู้ถูกดำเนินคดี จำคุก บาดเจ็บ รวมถึงเสียชีวิต รวมแล้วนับร้อยนับพัน จากความขัดแย้งทางการเมือง ที่ ยังไม่ทราบว่าจะยุติเมื่อไหร่ ถ้าว่า ผ่านเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มาเกือบสองทศวรรษ สังคมไทย ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ดีได้ ต่อคำถามในใจของพี่น้องประชาชนอย่างที่ผมกล่าว และยังไม่สามารถจะหาคำตอบ ที่พวกเรา ยอมรับร่วมกันได้สักที ปัญหาก็คือว่า ตราบใดที่พวกเรายังไม่สามารถหาคำตอบแห่งยุคสมัย นี้ได้ สังคมไทยก็จะหยุดนิ่ง จมดิ่ง ว่ายวนอยู่ในวงจรเดิมๆมองไม่เห็นอนาคต ไปอีกนาน อย่างไรก็ดีครับท่านประธานครับ ผมเองในฐานะผู้แทนราษฎร ในฐานะสมาชิก รัฐสภา และในฐานะตัวแทนของพรรคก้าวไกล ผมเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาและการลงลงมติของรัฐสภา ในวันนี้ จะเป็นโอกาสสำคัญ ของพวกเรา ที่จะเริ่มต้นในการแสวงหาคำตอบ ครั้งใหม่ ให้แก่สังคมไทยครับ สมาชิกหลายท่าน อาจจะไม่เห็นด้วย กับพรรคก้าวไกลในบางเรื่อง หลายท่านอาจจะกังวลใจกับความเปลี่ยนแปลง ที่พวกเราไม่คุ้นเคยหรือไม่รู้จัก นะครับ มีข้อกล่าวหามากมายครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็สะท้อนจากการอภิปรายของท่านสมาชิกสองท่านแรก ไม่ว่าความกังวลใจว่า พวกเรา จะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ หรือระบอบการปกครองหรือไม่ พวกเราพยายามที่จะทำให้ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่กลายเป็นสถาบันหลัก ของชาติ อีกหรือไม่ เจตนาที่แท้จริงของการเสนอให้มีการแก้ไขปรับปรุงมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆนโยบายของเรา เป็นอย่างไร ผมขออนุญาต ไม่ใช้เวลานี้ในการลงรายละเอียด ที่จะแลกเปลี่ยนนะครับกับท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายมาก่อนหน้านี้ แต่ ประเด็นสำคัญที่อยากจะกล่าวเอาไว้ ในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอใดๆของเรา ของพรรคก้าวไกล มันอยู่บนฐานความคิด ที่ว่า สถาบันหลักของชาติ หรือสถาบันการเมืองใดๆก็ตาม จะดำรงอยู่ได้ ก็ด้วยความยินยอมพร้อมใจ ของประชาชน ไม่มีสถาบันใดที่จะสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยการกดปราบบังคับ แล้วนี่เป็นสิ่งที่เราพยายามจะเตือนให้สติกับทั้งกับสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกในรัฐสภาและกับสังคมไทยกับผู้มีอำนาจทุกฝ่าย ขอให้ตั้งสติ แล้วมองการไกล เข้าใจสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน แล้วเล็งเห็นให้ได้ว่าวิธีการอะไร กุศโลบายอะไรที่ดีที่สุดที่จะสามารถรักษา สิ่งที่พวกเรารักสิ่งที่หลายคนหวงแหนให้ดำรงอยู่ให้ได้ ในสังคมที่มีพลวัตตลอดเวลา เราไม่เชื่อ ว่า สิ่งใดๆจะดำรงอยู่ได้ด้วยการสถิตอยู่เหมือนเดิมทุกประการ แล้วจะมั่นคงสถาพร แล้วมันไปไกลนะครับ ไปไกลถึงขนาดที่ว่า หลายท่านบอก ว่าการเลือกการลงมติให้คุณพิธาจากพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี จะเป็นการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการไม่รักชาติ เป็นการไม่เคารพรักสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ที่พวกผม พยายามจะบอกว่า มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะ พระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์และสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย ต้องอยู่เหนือการเมือง ต้องอยู่เหนือความขัดแย้งทางการเมือง แล้วมันอันตรายมาก ที่เมื่อไหร่ ต่างฝ่ายต่างดึงเรื่องนี้เข้ามาพัวพันในความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งก็เห็นอยู่แล้วว่าในตลอดเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมาผลในวันนี้เป็นอย่างไร เราพยายามที่จะเสนอว่าต้องช่วยกัน ช่วยกัน นำสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากความขัดแย้งทางการเมืองและการ ยิ่งนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาปะทะกับผลการเลือกตั้งยิ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง ใครจะรับผิดชอบ กับผลกระทบจากการกระทำแบบนี้ สุดท้ายนะครับ ท่านประธาน อย่างไรก็ตามผม อยากจะ เชิญชวนท่านสมาชิก ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา ในที่ประชุมแห่งนี้ ลงมติให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เหตุผล ไม่ใช่เพราะทุกท่าน รักคุณพิธา ไม่ใช่เพราะทุกท่าน เห็นชอบเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกล ไปเสียทุกเรื่อง แต่มันจะเป็นการลงมติ เพื่อคืนความปกติ ให้แก่ระบบรัฐสภาของไทย มันจะเป็นการลงมติเพื่อแสดงความเคารพ ต่อประชาชน เป็นการลงมติ เพื่อให้โอกาสครั้งใหม่ ให้แก่สังคมไทย เป็นการลงมติเพื่อเป็นจุดเริ่มต้น ในการแสวงหาคำตอบ แห่งยุคสมัยร่วมกันให้ได้ สุดท้าย ผมขออวยพร ให้ประชาชนซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในระบอบประชาธิปไตย คุ้มครองสมาชิก รัฐสภาทุกท่าน ที่จะตัดสินใจอย่างกล้าหาญ ตามมโนธรรมสำนึก และเจตจำนงที่พี่น้องประชาชนได้แสดงออกไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณครับ